สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ แอท Rangsitcity รายการเพื่อการประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมต่างๆ ในรอบสัปดาห์ของเทศบาลนครรังสิตค่ะ และในรอบสัปดาห์นี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องบางกอกอาคารไอราวัตพัฒนา ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเขตดินแดง ร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์ตีรุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต เข้ารับประกาศนียบัตรพร้อมเข็มวิทยาฐานะ หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการพัฒนาผู้นำเมืองรุ่น แปด โดยรับมอบประกาศนียบัตรจากศาสตราจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ นายกสภามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช โดยมีรองศาสตราจารย์อนันต์มโนมัยพิบูลย์ กล่าวรายงานผลการศึกษาอบรมหลักสูตรผู้นำเมืองรุ่น แปด วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องมังกรทองชั้น สิบเอ็ด อาคารจอดรถสำนักงานเทศบาลนครรังสิต องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีร่วมกับเทศบาลนครรังสิต ดำเนินการจัดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในเขตพื้นที่โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยดำเนินการก่อสร้างอนุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า บริเวณภายในพื้นที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ วงเงินงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี โดยมีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์ตีรุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนหน่วยงานจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตใต้ ผู้นำชุมชน ประชาชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์ตีรุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิต อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครรังสิตร่วมลงพื้นที่ในเขตเทศบาล มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ แผ่นรองซับการขับถ่าย พร้อมเข้าเยี่ยมผู้สูงอายุ บุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง ที่ได้รับการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ แผ่นรองซับการขับถ่าย ตามโครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ แผ่นรองซับการขับถ่ายและผ้าอ้อมทางเลือก